นี้นะครับ นี้โซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาคกลางวันนะครับ ครับ แผง โซลาร์เซลล์ เจ็ดร้อยสามสิบ วัตต์ สี่แผงนะครับ แผงขนาดใหญ่นะครับ เป็นระบบ ไฮบริดนะครับหรือว่าสองระบบนั่นเอง ก็คือภาคกลางวันใช้โซลาร์เซลล์ นะครับภาคกลางคืน ใช้ไฟ การไฟฟ้าเข้ามาร่วมนะครับ ดูการตีน้ำนะครับ การตีน้ำนะครับ ตีแรงอยู่แล้วนะครับ ค่าไฟศูนย์บาทนะครับ นู่นอีกเครื่องหนึ่งนะครับนู่นครับรุ่นนู้นเป็นสิบสองใบพัด ฝั่งนี้เป็นสิบแปดใบพัดนะครับตียาวเป็นหน้ากระดานเลยนะครับ แล้วก็ นะครับได้เห็นประสิทธิภาพในการทำงาน นะครับ ตีจน ตีจนเห็นไหมครับ ตีแรงจน เหวี่ยงน้ำ มาด้านหลังด้านนี้เลยนะครับ นั่นก็คือความแรง ของแสงอาทิตย์ เมืองไทยเป็น เมืองที่มีแสงแดดเยอะอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมีประสิทธิภาพสูงนะครับ ก็ ท่านใดสนใจติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์ของเรา ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเราได้นะครับ เรารับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ ยินดีไปทุกจังหวัดทุกพื้นที่นะครับ แต่ก็จะมีค่าเดินทาง นะครับ ก็เรารับติดตั้งทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ ทุกท่านถ้าได้ดูในคลิป ในทุกท่านถ้าได้ดูในคลิปวิดีโอของเรานะครับใน YouTube ก็ สามารถดูได้หลายๆคลิปเลยนะครับกดเข้าไปดูได้หลายคลิปนะครับนั้น เรารับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ ทุกท่านจะได้เห็นว่าเราไปทุกพื้นที่ นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น สิบแปด ใบพัดนะครับ เป็นสองระบบ นะครับเป็นระบบไฮบริดนะครับ อ่ายินดีให้บริการครับ